เติมอีกก่อน พอนได้พอใจเบิดไปแล้วสองกิโลอันนี้ขึ้นกิโลที่สามแล้ว แซ่บหลาย อันนี้คือการรีวิวการกินนะจ้าหลายคนอาจจะว่า ว่าจะมากินคำใหญ่คำโพแท้จะมากินหมูม่ามแท้ ขอสิกินให้เบิ่งนะจ้าแบบผู้ดีนะจ้านี่เด้อ คำใหญ่บ่ได้เด้มันสิอาอ้าปากโพโพด นี่เด้อรีวิวอาหารโอ้ยแซ่บหลายสัวขับปุ้น สิอยากนำอยู่สมอแนวสิ อืม รีวิวอาหารกันสิแล้วคอยฮู้จักอยู่มารยาททางสังคมนั่น ยามออกสังคมไปกินกับหมู่กับพวกกินข้าวนำคนอื่นอีหยังก็ฮู้อยู่ว่ามารยาทควรสิเป็นจังได กินอยู่ผู้เดียวแต่ว่าอยากให้หมู่อยากนำ ก็เลยเฮ็ดลักษณะนี้ล่ะค่ะ อืม แล้วสิมาเว้าแล้วสิมาด่ามา เบิ่งโลด คนเฮากินอยู่เฮือนผู้เดียวสิมาเฮ็ดคือข่อยเฮ็ดบ่ มันสิแซ่บบ่บัดนี้หันกินให้หมู่เจ้าเบิ่งเฮ็ดคือวังหันน่ะเฮ้ย